สำหรับเรื่องชี้แจงวันนี้นะครับทหารใหม่ ในวันนี้เงินเดือนของพวกเราได้เข้ามายังบัญชีของพวกเราแล้วนะครับเงินเดือนของพวกเราประจำเดือน กันยายนนั้นได้เข้ามายังบัญชีของเราแล้ว ผู้ฝึกต้องการสอบถาม ว่ามีใครต้องการโอนเงินไปให้ที่บ้าน เราจะโอนเงินไปให้ใคร
ให้ยายครับ
ให้ยาย
ครับ
นะครับได้ งั้นเดี๋ยวพี่ฝึกจะพาเราไปกดไปโอนเงินให้กับยาย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับแม่ แม่สบายดีเปล่า
ครับ ครับ
เงินส่วนหนึ่งนี้ โอนไปให้ในการใช้จ่ายที่บ้านช่วยเหลือ แม่นะ
ขอบคุณนะลูกที่ให้ครับ ปัญหามันก็คือว่าเนาะ รายได้ตอนนี้มันก็น้อยลง แล้วก็เกี่ยวกับเราแก่แล้วด้วยหัวเข่าเราก็ไม่ค่อยดีขายของมันก็ไม่ดีแล้วก็อยู่คนเดียวก็พอได้ช่วยเหลือตัวเองไปแต่มีเงินหลานตรงนี้เข้ามาก็ดีใจหน่อยมาช่วยค่าน้ำค่าไฟให้มั่ง ยายก็มีความดีใจเนาะที่เงินเดือนเดือนแรกของของหลานที่เราได้รับ ก็ดีใจกับเขาด้วย เพราะว่าต่อทุนที่อยู่กับเราเขาก็ไม่ได้มีรายได้แล้วแต่เขาก็ช่วยเราทำงานในนี้เขาได้เงินเดือนเดือนแรกก็ดีใจ ดีใจมากเลยละตอนนี้ดีใจว่าเออหลานจะช่วยเรา